กันตาแม่ชื่ออะไรคะลูก
ไม่ใช่
แอปเปิลแอปเปิลที่ไหน
แม่กุ๊ก
เดี๋ยวเดี๋ยว ลูกเปียวมาจากไหน ฮะพ่อ
ไม่ใช่ไม่ใช่
พ่อ
รูปเหรอ
ใช่
แม่หนูชื่ออะไรนะ
แม่ชื่อแอปเปิ้ล
ไม่ใช่แม่อะไรชื่อแอปเปิลแม่กุ๊ก
แอปเปิลที่ไหน
แม่กุ๊กค่ะ
ฮะ
แม่กุ๊กค่ะไม่ใช่
แม่หนูชื่อว่าอะไร
ใช่
เดี๋ยว
แม่
กันตา
เดี๋ยว
กันตา
พ่อหนูชื่อว่าอะไร
แม่กุ๊ก
แอปเปิลที่ไหน
พ่อชื่อว่า
ฮะ
ไม่ใช่
อะไร
ใช่ กันตา
เดี๋ยวเดี๋ยว
พูดใหม่ลูกพูดใหม่
พ่อ
ฮะ
กันตา
ชื่อว่าอะไร
กันตาเป็นแอบอะไรอยู่ตรงนั้นพูดใหม่ไม่ใช่ไม่ใช่
พ่อ กระตาพ่อชื่อว่าอะไร
แม่กุ๊ก
เดี๋ยวเดี๋ยว
แม่ อะไร
กันตาแม่ชื่ออะไรคะลูก
ของ อะไรของลูก ไม่ใช่
แอปเปิลแอปเปิลที่ไหน
แม่กุ๊กค่ะไม่ใช่แอปไม่มีแอปเปิลค่ะลูก
ฮะ แอปเปิลที่ไหน แอปเปิลที่ไหน
กระตาเดดี้ชื่อว่าอะไร
เดี๋ยวเดี๋ยว ลูกเปียวมาจากไหน ฮะพ่อ
ไม่ใช่ไม่ใช่
พ่อ
ไม่มี
เดี๋ยวเดี๋ยวกูจะไม่ตลกแล้วเนี่ย
กันตา ตากันตาขาแม่กุ๊กค่ะไม่ใช่แม่ไม่ใช่แม่แอปเปิล
กันตา
อา
กันตาขา
ขา
แม่กุ๊กค่ะ พูดพูดตามพ่อแม่กุ๊กค่ะ
แม่ชื่ออาปะค่ะ
แม่กุ๊กค่ะ
แม่คือชื่ออาปะค่ะ
แม่กุ๊ก
แม่อาเปิ้ล
กุ๊ก
แม่ชื่ออาเปิ้ล
แม่ชื่อกุ๊กค่ะ
แม่อาเปิ้ลแม่อาเปิ้ล
กินไอติมไหม
กิน
กิน butter ไอติม butterfly ไหม
แม่จะจะที่อาจิฟุติ
เออไอติม fruity ไอติม fruity นะ เดี๋ยวพ่อซื้อให้สองแท่งนะ พูดก่อนแม่กุ๊กขา
แม่จูขา
แม่กุ๊ก
แม่กู
daddy รักแม่กุ๊ก
แม่
เอา รักแม่กุ๊กนะ
แม่เอา
กูที่อ่านชิบหายมารับลูกทีไรลูกก็เรียกลูกก็วิ่งมา daddy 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 กูอ่ะ กลัวเขาว่าแบบมึงยังสอนลูกยังไงให้ลูกเรียกตัวเอง daddy daddy กู แม่งในชีวิตกูไม่เคยได้ยินใครเรียกพ่อ daddy เลยยกเว้นในในละครแม่งขนาดลูกฝรั่งเขาไม่เรียกพ่อ daddy เลยกูกูวิ่งอายชิบหาย สอนเรียกพ่อจ๋าพ่อจ๋ามันก็เรียกกู daddy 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 ไปรับยิ่งไปรับโรงเรียนนะครูก็มองเฮ้ยคิดยังไงวะให้ลูกให้ลูกเรียก daddy daddy กูอะ